ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ตบต่อเนื่อง ครั้งที่สาม ตอนที่สี่ ท่ามกลางขวดยาจำนวนมาก มีทั้งยาทาภายนอก และยาที่ใช้กินเข้าไป หลงเหิงและเพื่อนศิษย์ของเขา รีบจ่ายยาและทายาให้กับทหารของกองทัพรุ่ยหลินตามคำสั่งของหลงฉี หัวใจของพวกเขาเต้นรัวอย่างบ้าคลั่งด้วยความกลัว หลงเหิงก็ไม่ส่งเสียงออกมาเลยแม้แต่น้อย ทว่าสายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดอยู่ตลอดเวลา ส่วนศิษย์ของหุบเขาเมคาร่ายรำอีกสองคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สังเกตเห็นมากนัก แต่เขาก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าผู้เยาว์ที่ขี่อยู่บนหลังของสัตว์อสูรสีดำตัวนั้น เป็นคนเดียวกับจินอูเสวียที่อยู่ในตระกูลชิงอินเมื่อตอนนั้นไม่ใช่หรือ ในวันที่ตระกูลชิงอินล่มสลาย มู่เฉินนำศิษย์ทุกคนจากหุบเขาเมคาร่ายรำลงมาจากภูเขาหลงเหิงและเพื่อนศิษย์ของเขาเคารพนับถือและไว้ใจมู่เฉินอย่างถึงที่สุด พวกเขาไม่สงสัยการตัดสินใจอย่างกระทันหันนั้นเลย ไม่เลยสักครั้ง พวกเขารู้เพียงว่าวันนั้นมีบางสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นในหุบเขาเมคา ยกเว้นหุบเขาเมคาร่ายรำเท่านั้น ศิษย์ทุกคนจากหุบเขาอื่นๆถูกฆ่าตายทั้งหมด และหลังจากนั้นหลงเหิงเองก็ได้ค้นหาอูเสือไปทั่วด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กชายผู้มีสีหน้าเย็นชา แต่ทว่ากลับมีหัวใจอบอุ่นที่ปรุงยาขึ้นมาเพื่อเขาด้วย ซึ่งโชคดีที่เขาหาศพของจินอูเสือไม่พบ แต่เขาก็ไม่พบอูเสือด้วยเช่นกัน จึงได้แต่ภาวนาอยู่ในใจว่าให้เด็กชายคนนั้นออกจากหุบเขาเมคาที่มีอันตรายซุกซ่อนอยู่ไปแล้ว ถึงอย่างนั้นหลงเหิงก็ไม่ได้คิดฝันว่าเขาจะพบกับจินอูเสืออีกครั้งในป่าประลองวิญญาณ แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจยิ่งกว่าก็คือ การที่หลงฉีและทหารคนอื่นๆจากกองทัพรุ่ยหลินคุกเข่าลงตรงหน้าจินอูเสืออย่างไม่ลังเล และเขาก็ได้ยินอย่างชัดเจนว่าคนเหล่านั้นเรียกจินอูเสือว่าคุณหนู ซึ่งเขาแน่ใจว่ามันเป็นคำว่าคุณหนู การติดตามมู่เฉินมารับใช้วังหลินเป็นการชั่วคราวนั้นหลงเหิงรู้ว่ากองทัพรุ่ยหลินรับคำสั่งจากผู้ที่สืบสายเลือดตระกูลจินเท่านั้น โดยมีจินเซียน จินชิง และคนอีกผู้หนึ่งซึ่งยังไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา นั่นก็คือคุณหนูจินอูเสีย และหลงฉีกับคนของเขาก็เพิ่งเรียกจินอูเสียคนนั้นว่า คุณหนู จินอูเสีย จินอูเสีย หรือว่าจินอูเสียที่พวกเขาพบยังหุบเขาเมคานั้น เป็นคนคนเดียวกัน ข้อสงสัยมากมายและการเปิดเผยที่น่าตกใจนี้ หมุนวนอยู่ในใจของหลงเหิง แต่เขาก็รู้ว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาถามคำถามอะไร มีสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์อยู่ต่อหน้าพวกเขา และเขาต้องช่วยคนของกองทัพรุ่ยหลินฟื้นคืนความแข็งแกร่งขึ้นมา ในเวลาที่สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่หลงเหิงกำลังจะฟื้นคืนจากอาการตกใจ เขาก็สังเกตเห็นขวดยาที่อยู่ในมือ ทำให้หัวใจของเขาตกอยู่ในภาวะตกใจสุดขีดอีกครั้ง ในฐานะศิษย์คนหนึ่งของตระกูลชิงหวิน เขาย่อมมีความรู้เรื่องยาอยู่ไม่น้อยหลงเหิงก็เอาขวดยาทั้งหมดออกมากวาดตาดูอย่างรวดเร็ว เขาสามารถบอกได้ทันทีว่ายาทุกขวดที่จินอูเสียคนนี้โยนมาให้พวกทหารแบบไม่ใส่ใจนั้น ทั้งหมดเป็นยาที่ล้ำค่าและหาได้ยากยิ่งนัก บาดแผลที่ยาวลึกจนถึงกระดูก เมื่อทายาเย็นๆนั้นลงไป เลือดก็หยุดไหลทันที และบาดแผลก็ปิดลง ส่วนทหารที่กำลังกรากเลือดอยู่นั้นก็พบว่าเลือดหยุดพุ่งออกจากลำคอของเขา ทันทีที่เขากินยาที่หอมหวานนั้นเข้าไป เฮ้ ยาทั้งหมดนี้ทำมาจากอะไรกันแน่ ฤทธิ์ของมันน่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่ายาที่เขาเคยเห็นในตระกูลชิงอินซะอีก หลงเหิงทายาและป้อนยาให้กับหลงฉีและคนของเขา พร้อมกับที่จำเป็นต้องระงับความตกใจของตนเองเอาไว้ก่อน หัวของเขาหมุนติ้วไปมา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าของเขานั้น มันช่างน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก แต่ละอย่างทำเอาเขาพูดอะไรไม่ออกเลยแม้แต่น้อย และคนที่พบว่าตัวเองประหลาดใจจนพูดอะไรไม่ออกนั้น ก็ไม่ใช่แค่หลงเหิงคนเดียวเท่านั้น ที่ซ่อนอยู่ในเงามืด พวกผู้เยาว์ที่กำลังรอคอยให้การต่อสู้จบลงอย่างอดทน เพื่อที่พวกเขาจะได้เข้าไปขโมยข้าวของจากศพได้ แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นได้สร้างความตกใจให้แก่พวกเขาอย่างถึงที่สุด ในตอนแรกนั้น หนิงซินได้เฝ้ามองหลงฉีและคนของเขาค่อยๆล้มลงทีละคน และเห็นชีวิตของพวกเขากำลังจะออกจากร่าง รอยยิ้มบนใบหน้าของหนิงซินก็กว้างขึ้น สีหน้าของนางแสดงออกถึงความหยิ่งพยอง ในตอนที่นางคิดว่า ในที่สุด หลงฉีและคนของเขาก็เสียชีวิตจากการปฏิบัติต่อนางอย่างไม่เคารพ ทันใดนั้น ร่างสองร่างก็พลันปรากฏตัวขึ้น และฉีกกระชากความฝันของหนิงซินออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย รอยยิ้มบนใบหน้าของนางแข็งทื่อในทันที สีหน้าของนางค่อยๆเปลี่ยนเป็นความไม่เชื่อและตกใจอย่างถึงที่สุด หลงฉีและคนของเขาถูกช่วยเอาไว้ได้จริงๆยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตบต่อเนื่อง ครั้งที่สาม ตอนที่ห้าถ้าพวกเขาไม่ได้เห็นกับตาตนเอง ก็คงไม่มีใครเชื่อว่าจะมีใครสามารถช่วยชีวิตคนจากการโจมตีของสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาหนิงซินและกลุ่มของนาง ตอนที่เงาร่างสีดำทั้งสองปรากฏตัวขึ้น หนิงซินและกลุ่มของนางไม่ได้คาดคิดว่าเรื่องมันจะกลับกลายมาเป็นเช่นนี้ สัตว์อสูรสีดำตนนั้นนำตัวทหารของกองทัพรุ่ยหลินออกมาจากสนามรบได้อย่างรวดเร็ว และชายผู้ทรนงตัวสูงที่ปฏิเสธหนิงซินและลู่เว่ยเจียอย่างเย็นชาคนนั้นก็คุกเข่าลงอย่างไม่ลังเลต่อหน้าคนที่พวกเขามองไม่เห็น ภาพนั้นทำให้หนิงซินจ้องมองด้วยตาเบิกกว้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ และเมื่อนางมองเห็นใบหน้าของคนผู้นั้นได้อย่างชัดเจน นางก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก หนิงซินถึงกับยืนตกตะลึงอยู่นาน ร่างเล็กๆที่นางเห็นนั้นก็คือ จินอูเสวียที่นางใช้เป็นเครื่องมือทำให้ชื่อเสียงของฟ่านฉีเสียหายไม่ใช่หรอ ทำไมถึงเป็นเขาไปได้ หนิงซินไม่อยากจะเชื่อสายตาของตนเองและสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ทำให้ใบหน้าของหนิงซินซีดขาวทันทีหญิงสาวถึงกับรู้สึกหมดเรี่ยวแรงอย่างกระทันหัน เพราะหลังจากที่อูเสวียคว้าตัวของหลงฉีและคนของเขามาจากคมเขี้ยวแห่งความตายได้แล้ว เขาก็พุ่งตัวกลับไปใส่สัตว์อสูรผู้พิทักษ์ตนนั้นและเมื่อหนิงซินกำลังยิ้มอย่างยินดีที่อูเสวียประเมินตัวเองสูงเกินไปก็มีคนกระโดดเข้าไปร่วมวงต่อสู้เพิ่มขึ้นทีละคนแสงสีม่วงพุ่งออกมาตามๆกันนั้นทำให้นางถึงกับมึนงง และยังปรากฏภูตประจำตัวที่แข็งแกร่งที่นางไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้นางตาโตด้วยความตกใจ เปเป็นไปไม่ได้ นนี่มันเป็นไปไม่ได้หนิงซินจ้องมองอย่างตกตะลึงเมื่อการโจมตีของสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ถูกหยุดเอาไว้ด้วยการโจมตีที่ประสานกันเป็นอย่างดีของอูเสวียและเพื่อนร่วมกลุ่มของนางนางได้หันไปมองยี่เหยียนที่ยังจ้องมองอย่างตกตะลึงอยู่ทันทีและกรีดร้องใส่เขา นี่ไหนเจ้าบอกข้าว่าภูตประจำตัวของอูเสวียเป็นแค่แมวตัวเล็กๆสีดำธรรมดาไงล่ะแล้วสัตว์อสูรสีดำตัวใหญ่ที่ข้าเห็นอยู่นี่มันอะไรและผู้ใช้พลังวิญญาณสีม่วงพวกนั้นโผล่มาจากที่ไหนกัน ยี่เหยียนที่กำลังตกใจกลัวจากสิ่งที่เขาเห็นอยู่กับตานั้นเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของหนิงซินจึงได้สติขึ้นมาเล็กน้อยเขาถึงกับตัวสั่นเมื่อรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่วิ่งผ่านกระดูกสันหลังก่อนที่เขาจะพูดตะกุกตะกักออกมาว่า ข้าไม่รู้ข้าเห็นจริงๆนะก็ภูตประจำตัวของเขาน่ะเป็นแค่แมวดำตัวเล็กๆเท่านั้น ส่วนสัตว์อสูรสีดำตัวนั้นนั้น ข้าข้าข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย ส่วนผู้ใช้พลังสีม่วงพวกนั้นพพลังสีม่วงข้าก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆยี่เหยียนแทบอยากจะร้องไห้เขาจะไปอธิบายได้อย่างไรกันว่าอูเสียเปลี่ยนไปราวกับนรกสวรรค์อย่างกระทันหันเช่นนี้ได้อย่างไรกัน และที่ยิ่งน่ากลัวไปกว่านั้นเขามียอดฝีมือที่มีพลังวิญญาณสีม่วงสี่คนอยู่รอบตัวเขาด้วย พลังวิญญาณสีม่วงสี่คนเรื่องน่าชังเช่นนี้มันคืออะไรกัน พวกเขาไม่ได้พบเห็นการกำเนิดของพลังวิญญาณสีม่วงมาเป็นร้อยปีแล้วหรือถ้ามีก็คงเป็นผู้ที่ตัดขาดจากโลกภายนอกและต้องมีอายุเป็นร้อยปีแล้วเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เยาว์อายุน้อยเช่นนี้จะมีพลังวิญญาณสีม่วงแต่ไม่ว่าเรื่องนี้จะน่าเหลือเชื่อเพียงใดก็ตามความจริงที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็ไม่อาจปฏิเสธได้สิ่งที่พวกเขาเห็นในตอนนี้นั้นมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น บ้าเอ้ยหนิงซินกัดปากของตัวเองด้วยความกระวนกระวายใจและรู้สึกถึงหายนะที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นางไม่อาจตำหนิยี่เหยียนได้ทั้งหมดเพราะคนอื่นๆที่นางส่งไปสอดแนมอูเสวียก็กลับมารายงานแบบเดียวกันนี้ แต่จากสิ่งที่พวกเขาเห็นในป่าประลองวิญญาณนี้ข้อมูลทั้งหมดที่พวกเขาได้รวบรวมมาเกี่ยวกับอูเสวียนั้นไม่มีสิ่งใดใกล้เคียงกับความจริงเลย เจ้าเด็กตัวเล็กที่ไม่สะดุดตาคนนี้ลึกลับเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการถึงได้ ยิ่งไม่ต้องคำนึงถึงสัตว์อสูรสีดำตัวใหญ่และทรงพลังที่อยู่ข้างกายเขาเสมอเลยแค่ยอดฝีมือที่มีพลังวิญญาณสีม่วงสี่คนก็สามารถก่อให้เกิดกลียุคที่ไม่อาจจินตนาการไปได้ทั่วแผ่นดินแล้ว ความคิดมากมายนับไม่ถ้วน หมุนอยู่ในหัวของหนิงซิน นางพยายามอย่างเต็มที่ที่จะนึกว่านางได้ไปพบหน้า หรือมีเรื่องกับอูเสวียในสำนักศึกษาเฟิงหัวบ้างหรือไม่ หลังจากที่เห็นอำนาจและพลังที่แท้จริงในการต่อสู้ของอูเสวียแล้ว นางก็ไม่กล้าแม้แต่จะให้เงาของนางเข้าไปเฉียดใกล้อูเสวียเลย ไม่ว่าจะยื่นข้อเสนอให้นางเท่าไหร่ก็ตาม จากนั้นหนิงซินก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อนึกได้ว่า นางใช้ยี่เหยียนให้ไปยุยงหลีจือมู่ ให้เป็นผู้ลงมืออยู่เสมอ และนางก็ไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าอูเสือเลยสักครั้งเลย ใช่แล้ว ยังมีโอกาสที่นางจะเอาชนะใจเขาได้อยู่